ต่อบือภาพที่สวยาของราชบุรีประทับใจครับไม่มีโอกาสต้อนรับนักลราทั้งแจังหวัดครับ ที่สนานแองเราเข้าใจนะครับหลายคนอยากมาชมอยากใกล้ชิดนะครับเพื่อจากแฟงนิวนะครับหอ,อ้ทองีคือใครพี่นัทต้โรงเรียนมารีวิทยาสิ่ข้อหส์ครับได้แล้วคะ่ะทีมง,งานนักแสดงพร้อมนะคะอนนี้นักกีฬาในสนามยังเหลืออีก3-4จังหวัดน,นะฮะ

พอจบไปแล้วท่านบรรดาการแสดงของโรงเรียนมาหลีวิทยาสีมะโหสดครับห้าก็ได้เสร็จสิ้นลงแล้วครับอย่างตอนนี้แขกรับเชิญทถามหลายท่านเลยว่ามันนะครับมองเห็นไหมครับด้านนอกมองเห็นไหมครับเห็นจื่อนะประชาชนนะฮะข้างหลังขอความทีตรงนี้นะครับด้านมีลังคานะฮะขอความด้วยครับเนื่องจากวันนี้มีคนเยอะที่นี่ครับ ยอยยสำหรับที่อยู่ด้านหลังอาจารย์แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการเทราวดีเกมนะฮะกีฬานักเรียนนะับมอไหนแล้วคะเนี่ยน้องเต้อยู่มอไหนคะอ๋อมอ .5 เนาะ AR, คีอสายวิทยาครับตัวแทนปังหวัดและที่ขอทองตัวแทนจังหวัดฉะเชิงเศาครับคี่สองครับอาจารย์สุิอีสิกาท่านเนทา้าตุโยการการปัะชารีครับ ครับความไว้อะไรเนี่ยพระชนนดีพันปีหลวงตอนนี้ส่งสันตางานที่เนี่ยผู้ชมนะฮะท่านนอกเนี่ยได้รับพี่เข้าเลยไอ้กีฬาต้องถักเลยแล้วนะครับเดี๋ยวรอเอ่อสักครู่นะฮะช่วงนี้่สภาพบรรยากาศก่อนนะฮะเสียแดอยู่นะครับว่าใครเลิกก่อน สีดำเหลืองนะฮะกระเจีดเกิดสายมิดนะขาวอสีต้องเงินสีแดงนะนักระเจี๊ยบท่านผู้ชมด้วยนะครับ ขอยยืนไว้อะไรนะครับแต่พระชุรีพันปีหลวงเป็นเวลา9กถสวินาทีอีกครั้งหนึ่งครับ สามตัวยกัาขงสามรือก็สาตอมากายยเต้ายดหน้าดาากาัดคนบอกกรรมการใจแข็งมากาสายเม็ดผูบานยาวมาก

Sí.